สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับ Modraxn Channel และวันนี้มาอยู่กับ Hero Faceless Void ครับ carry แห่งกาลเวลานั่นเองตานี้เนี่ยผมเล่นแบบไม่ตายเลยนะครับจะโหดขนาดไหนเนี่ยเชิญรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ต้นเกมเซนทอร์เขามาบัง creep นะครับผมทำให้ creep ฝั่งเขาเนี่ยชนป้อมนะครับ wave เราเนี่ยก็จะดันไปหาฝั่งเขาง่ายขึ้น อันนี้ต้องให้ support คอยแก้ wave ให้ครับในช่วงต้นเกม ด้วยความที่เราเป็น carry นะครับต้นเกมเนี่ยเราจะโฟกัสไปที่การ last creep มากกว่าการต่อสู้นะครับผมยิ่งเรา last creep แม่นเนี่ยเราก็จะได้เงินเยอะครับแล้วก็จะได้ไอเทมได้ไวขึ้นนั่นเองครับฉะนั้นเนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ยเน้นไปที่การ last creep นะครับแต่ก็ไม่ถึงว่าจะตี creep อย่างเดียวนะครับถ้ามีโอกาสหรือว่ามีจังหวะเนี่ยเราก็สามารถ kill ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้นะครับต่อมาผมจะขออธิบายสกิลของตัวละครนี้นะครับสกิลที่หนึ่งครับ Time Warp สามารถกระโดดได้รอบทิศทางครับแล้วก็เมื่อเราได้รับ damage ในช่วงสองวิแรกเนี่ยแล้วเรากระโดดเนี่ยเลือดเราจะฟื้นกลับมานะครับผมสกิลที่สองเนี่ย Time Dilation ครับเมื่อกดสกิลนี้เนี่ยฮีโร่ศัตรูจะเคลื่อนที่ช้าลงแล้วก็ตีช้าลงครับและเพิ่ม cooldown สกิลของฮีโร่ศัตรูที่โดนสกิลนี้สกิลที่สามครับ Time Lock ครับเวลาเราโจมตีฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีโอกาสติด stun นะครับผมเป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วิและสกิลสุดท้ายครับสกิล ulti Chronosphere ครับก็คือครอบนั่นเองทำให้ศัตรูที่อยู่ในวงเนี่ยไม่สามารถขยับได้ครับและเราเนี่ยจะเคลื่อนที่ไวขึ้นตีเร็วขึ้นครับถือว่าเป็นสกิลที่โกงมากๆเลยครับสกิลนี้หลังจากนี้เนี่ยผมจะเอาแค่ช็อตที่สำคัญสำคัญสำหรับในเกมนี้มาให้ทุกคนดูกันนะครับ Let's go ช็อตนี้เนี่ยเพื่อนเราไปลึกเกินไปนะครับแล้วเซนทอร์เขาก็หิวครับเขาเข้ามาฆ่าเพื่อนเราอย่างในป้อมครับโชคยังดีที่ว่า damage เราพอครับทำให้ตรงนี้เนี่ยการเงินผมเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยครับในช่วงต้นเกมไอเทมที่ผมจะเอาชิ้นแรกก็คือ Hemdo นะครับ Hemdo เนี่ยทำให้เรามีเกราะเพิ่มขึ้น อัตราการฟื้นฟูเพิ่มขึ้นแล้วก็เราสามารถจับ creep มาเป็นลูกน้องเราครับทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้ไวมากขึ้นครับดีมากๆสำหรับ Faceless Void ในช่วงต้นเกมที่ไม่มีสกิลช่วยฟาร์มเลย จังหวะนี้ทีมตรงข้ามต้องการจะ dive เพื่อนเรานะครับ แต่ว่าทีมเรามีคน warp ซ้อนนะครับผมก็เลยสวนไปเลยครับ เก็บ kill Lion มาได้หนึ่ง kill ครับแล้วเพื่อนเรายังไหวครับยังมี Clinkz ตามมาครับ เจอ Winter Wyvern ครับ ก็โดดไปเลยครับ ตีตีตี แล้วก็เก็บ kill ไปได้เพิ่มครับผมช็อตนี้คุ้มมากๆครับ การเงินเราเนี่ยดีมากๆเลยนะครับในช่วงต้นเกม นี่ก็คือการใช้ Hemdo ครับ เราจะสามารถเสก creep ป่าเนี่ยมาเป็นลูกสมุนของเราได้ครับทำให้ creep เนี่ยช่วยเราฟาร์มได้ดีมากๆเลยครับผม หลังจากที่ผมมี Hemdo แล้วเนี่ย ผมก็ฟาร์มอย่างเดียวเลยนะครับเพื่อ boost การเงินของเรา Faceless Void เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ต้องใช้ไอเทมเยอะมากๆครับ เพราะว่าตัวละครมันเป็น carry late game ครับ ยิ่งไอเทมเราเยอะเนี่ย Attack Speed เรายิ่งเยอะ ยิ่ง Attack Speed เราเยอะเนี่ย โอกาสที่เราจะตีติด skill สามหรือว่าตีติด stun เนี่ยก็จะเยอะขึ้นตามไอเทมเราเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นเกมเราอย่าเพิ่งไปบวกเยอะครับ ถ้าเราเป็น Hard Carry แต่เหมือนเพื่อนเราจะบวกกันตรงกลางครับทีมนู้นมาถึงห้าตัวเลยครับ แล้วผมมีโคโนด้วยผมครอบไปเลยครับ แล้วก็ตีครับ เก็บ kill ไลออนได้หนึ่งตัวครับ แต่ damage ผมยังไม่พอครับในช่วงต้นเกม เพราะว่าผมยังไม่มีไอเทมเพิ่มความเร็วโจมตีนะครับ มีแค่ Helm อันเดียวเอง แต่ว่าเพื่อนกด Silence มาครับตอนนี้ ได้ต่อไหมเพื่อน ไม่ได้สักตัว แล้วปักเข้ามาครับ โดนใบหรือเปล่า ไม่โดนครับ แล้วผมเก็บ kill ปักมาได้เพิ่มอีกตัวครับ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับช็อตนี้ ผมก็ตัดสินใจที่จะออกเลยครับ เอาไปฟาร์มต่อ คุ้มมากๆครับช็อตนี้ เราได้ฆ่าไปสองแล้วเราไม่ตายด้วย หลังจากจบ fight เมื่อกี้ไปเนี่ย เราก็ได้ไอเทมช่วยฟาร์มเพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ นั่นก็คือ Maelstrom ครับค้อนสายฟ้าทำให้เราเนี่ยตีไวขึ้น แล้วก็มีโอกาสตีสายฟ้าทุกครั้งเวลาที่โจมตีนะครับทำให้เราเนี่ยฟาร์มไวขึ้นมากๆครับไอเทมนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทม key ของ Faceless Void เลยครับ สังเกตว่า สิบหก นาทีแล้วผมก็ยังฟาร์มอยู่นะครับ ซึ่ง Dota ทู เนี่ยมันเป็นเกมที่ถ้าเราเลือกตัวละคร late game มาเนี่ยเราก็ต้องฟาร์มจริงๆนะครับ ไม่ควรไปบวกต้นเกมเยอะเกินไป ในกรณีที่เราเสียเปรียบเนี่ยมันจะตามคืนยากมากๆครับถ้าเราเป็นตัว late game แล้วเพื่อนเราไปตายตรงกลางหมดเลย ถ้าผมไม่ตัดสินใจฟาร์มแล้วผมเลือกที่จะไปบวกเนี่ยโอกาสแพ้ fight มีเยอะมาก และทำให้การเงินที่เราได้มาเมื่อกี้เนี่ยอาจจะทอนฝั่งตรงข้ามไปเลยครับ ผมเลยเลือกที่จะฟาร์มดีกว่า จังหวะนี้ผมเห็นเพื่อนบวกข้างล่างครับ แล้วผมมี ulti ด้วยผมก็เลย warp มาเลย แต่ว่าเราอาจจะมาช้าไปนิดนึง ผมก็พยายามที่จะเข้า fight ให้ไวที่สุดนะครับ ถือโคโนมาแต่ไกลแล้ว แต่เพื่อนฆ่าได้ด้วยครับ ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องใช้โคโนเลย fight นี้ แล้วเซนทอร์ไม่ตาย แล้วผมโดน ulti Winter Wyvern นะครับ เพื่อนตายไปเลย แต่ว่าคิงยังเอาให้อยู่ครับ ตอนนี้ Winter Wyvern มันตายผมก็เลย cancel โคโนไปก่อนครับ แล้วก็มาตี Wraith King แทน พอ Wraith King ตายชีวิตแรกเนี่ย ผมก็เลยตัดสินใจโคโนเลย ให้เพื่อนตีฟรีเอา creep ช่วย skill ด้วยครับ แต่ว่า Wraith King มันถึกมากๆครับ เขามี Armlet ก็เลยไม่ตาย ผมเลยเลือกตัดสินใจที่จะออก แต่ fight นี้ผมก็ได้แค่ Wraith King มาหนึ่ง kill ครับ ก็ถือว่ายังโอเค ไม่ได้แย่ แล้วผมก็กลับไปฟาร์มต่อ ช็อตนี้ผมได้ไอเทมอัปเกรดอย่างโยเนียมาครับ เป็นไอเทมที่อัปเกรดต่อมาจาก Maelstrom ครับ ก็คือค้อนสายฟ้าใหญ่ทำให้เราตีไวขึ้น แล้วก็มีโอกาสติดสายฟ้าเยอะขึ้นครับ แล้วผมเกือบตายเพราะว่าผมหิว creep กลางไปหน่อยครับ อย่างดีที่เพื่อนมาช่วยสอนได้ แต่กลับมาเนี่ยผมเห็นเพื่อนบวกกันที่ตรงกลางครับ แล้วเซนทอร์เพิ่งใช้ ulti ไป ทำให้ผมตัดสินใจมาบวกกับเพื่อนตรงกลางครับ เพราะว่าผมมี ulti พอดีด้วย ผมก็เลยรีบมาครับใช้ skill กระโดดมาเลย แต่ว่าเพื่อนเนี่ยบวกกันไปก่อนแล้ว ผมก็พยายามมาให้ไวที่สุด ผมก็เล็งเวลาผมว่าจะ chrono ปักครับ แต่ว่าปักเนี่ยโดนใบ้ตายไปก่อน ตัวที่ผมเล็งต่อไปก็คือ sup ครับผม carry เนี่ยเราต้องจัดการตัวที่ฆ่าง่ายที่สุดก่อนนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ chrono ให้มันโดน support ด้วยนะครับ แล้วผมรู้ว่า Wraith King เนี่ยมีอีกชีวิตหนึ่งครับ ผมก็เลยไปหันไปโฟกัส Winter Wyvern ครับ แต่ผมไม่รู้ว่าตัดสินใจถูกหรือตัดสินใจผิด เพราะ Winter Wyvern เนี่ยมี skill save ตัวเองเยอะมากครับ ดูดิครับ ทั้งบินหนี ทั้งจุกทั้งแช่ตัวเอง กว่าเราจะฆ่า Winter Wyvern ตัวนี้ตายเนี่ย เพื่อนเราตายไปถึง สอง คนนะครับ แต่ผมเห็นเซนทอร์พอดี ผมก็เลยกะจะแบบไป kill เซนทอร์ต่อเลย แต่ว่า Wraith King ก็มาด้วยครับ แต่ผมก็ยังคิดว่าผมไหวอยู่ดี เพราะว่าเมื่อกี้ Wraith King เขาตายไปด้วยนะครับ ผมก็เลยตีวัดสู้กับ Wraith King ไปเลย แล้ว Attack Speed เราเยอะเนี่ย โอกาสตีติดตันเราก็เยอะครับ Wraith King ตีสวนสู้กับเราแทบไม่ได้เลยนะครับ แล้วผมก็ใช้ skill หนึ่งกระโดดเพื่อฟื้นฟูเลือดครับ แล้วผมก็ฆ่า Wraith King ได้ fight นี้เราเก็บไปถึง สาม kill นะครับ ทำให้การเงินเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยครับ ถือว่าเข้าทางเราเลยครับ เพราะว่าฮีโร่ทีมเราส่วนใหญ่ก็ค่อนข้าง late game ครับ Faceless Void Silencer Shaman แล้วผมก็ได้ไอเทมเพิ่มเติมมาเป็น Manta เป็นขวานแยกร่างครับ ถ้าเราโดนสถานะผิดปกติเนี่ย เช่นใบ้หรือว่าโดนทำให้เราตีศัตรูไม่ได้เนี่ย เรากด Manta ปุ๊บ สถานะทุกอย่างที่เราโดนจะหายไปเลยครับ ถือว่าเป็นไอเทมที่ดีมากๆครับสำหรับ Faceless Void หลังจากที่ฆ่าปักได้ผมก็ตัดสินใจวาร์ปลงมาข้างล่างครับ เพราะว่าผมเห็นว่ามี space ฟาร์มเยอะ และตัวละครเราเนี่ยก็ยังต้องการไอเทมอีกชิ้นหนึ่งครับที่สำคัญมากๆ ผมก็เลยตัดสินใจวาร์ปมาฟาร์มเลย ไม่สนใจว่าแบบเพื่อนจะบวกต่อหรืออะไร แล้วผมเห็นเพื่อนบวกกันตรงสามเหลี่ยมฝั่งเขาครับ ผมมี chrono พอดี ผมก็เลยตัดสินใจมา fight ต่อเลยครับ เพราะไอเทมผมก็มีพอสมควรแล้ว เพื่อนก็โดนหนักอยู่ แล้วเพื่อนก็ตายไปหนึ่งครับ แต่ว่าผมมี chrono ครับ ผมโดนมาแล้วผมก็ chrono สามไปเลยครับ ผมตัดสินใจฆ่า Winter Wyvern ก่อนครับ เพราะว่า Lion โดนครอบอยู่ครับ แต่ Winter Wyvern ก็มีเขียวอีก แล้วผมก็ดูจังหวะก่อน แล้วก็โดดไปฆ่า Winter Wyvern ได้ครับ แต่ว่าทีมเขาเนี่ยมาเยอะมากๆครับ สามตัว แล้วผมก็ตัดสินใจโดดหนีวาร์ปไปเลยครับ หลังจากที่ Wraith King เกิด เพราะผมรู้ว่าไม่ไหวแน่ๆ fight นี้ก็ถือว่าเราเสียเปรียบนะ เพราะว่าเราตายไปถึงสามทีมเขาตายไปแค่สองคนเอง แล้วผมก็ฟาร์มจนได้ไอเทม key ของ Faceless Void ครับ ก็คือ Butterfly นั่นเอง Butterfly เนี่ยเป็นไอเทมที่เพิ่มความเร็วโจมตีเราได้เยอะมากๆครับ และเอฟเฟกต์อีกอย่างที่ดีมากๆของ Butterfly ก็คือ หลังจากที่เราออกไอเทมนี้เนี่ยศัตรูเนี่ยมีโอกาสที่จะโจมตีไม่โดนเรานะครับ แล้วบวกกับ Talent ของ Faceless Void ที่ level ยี่สิบห้า ที่จะเพิ่มอัตราการหลบหลีกส่วนตัวของ Faceless Void ครับทำให้ Faceless Void ที่ level ยี่สิบห้า บวกกับ Butterfly เนี่ยศัตรูเนี่ยมีโอกาสที่จะตีไม่โดนเราเนี่ยเยอะมากๆครับทำให้เราเนี่ยตายยากมากขึ้น แต่เพื่อนบวกกันตรงกลางผมตัดสินใจ warp มาเลยครับเพราะว่าผมมีทั้ง ulti มีทั้ง Butterfly ที่เป็นไอเทม key ผมก็ตัดสินใจโดดมาครอบเลยครับสี่ตัวแล้วผมก็ตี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 สังเกตได้ว่าตอนเราอยู่ในวงโคโนเนี่ยเราตีไวขึ้นมากๆนะครับและเซนทอร์ก็มาครับแต่ผมไม่กลัวแล้วเพราะว่ามี Butterfly ครับ แล้วผมก็โดด skill หนึ่งเอาเลือดคืนมาโชว์ step ไปหนึ่งทีครับ แล้วก็สามารถเก็บ kill เซนทอร์ไปได้ครับแต่เพื่อนเราเนี่ยรั้ง Wraith King ไว้อยู่ข้างหลังครับหลังจาก Wraith King เกิดเนี่ยผมก็ตีสู้เลยครับเพราะ Wraith King เนี่ยตีสู้เราไม่ได้แน่นอนนะแล้วผมก็กด Time Duration ทำให้ Wraith King เนี่ยเดินช้าขึ้นแล้วผมก็ไล่หวดเลยครับเก็บ kill ไปได้อีกหนึ่งครับ fight นี้ผมเก็บไปสี่ kill เลยครับแต่ Puck มันพลิ้วมากๆครับผมก็เลยฆ่าอีกตัวหนึ่งไม่ได้ครับถือว่าคุ้มแล้วครับ fight นี้ แล้วช็อตนี้ครับ Puck เขาเข้ามาโยนครับ Shaman แล้วก็เลยจับไว้ให้ผมตีอย่างเดียวเลยครับ และ Puck ก็ตายแบบฟรีๆครับช็อตนี้ ได้ kill กับ Shaman ไปก็ถือว่าคุ้มนะครับ mid แรกครับ ตอนนี้ สามสิบสอง นาทีผมก็ยังไม่ตายสักตัวเลยนะครับ kill ไปถึง สิบห้า assist อีก หก ถือว่าเป็นเกมที่ผมเล่นได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้ จังหวะนี้เพื่อนเปิดครับแล้วผมเห็น Lion เนี่ยหลุดตำแหน่งมาพอดีผมก็โดดไปตีเลยครับตีสี่ที Lion ก็ตายแล้วนี่คือความโหดของ Void Late Game ครับผม แล้วผมเห็น Puck พอดีครับผมก็โดดไป Chrono Puck ต่อเลยครับ ตีแป๊บเดียว Puck ก็ตายไปเลยครับหลังจาก kill Puck เสร็จผมก็หันกลับมาตีเซนทอร์ต่อครับแต่ว่าเซนทอร์เขาเนี่ยทั้งถึกแล้วก็มี ulti ครับเซนทอร์เลยวิ่งไวมากๆผมก็เลยหันไป โฟกัสที่ Wraith King ที่กำลังสู้กับเพื่อนเราอยู่ครับ หลังจาก Wraith King เกิดเนี่ยเพื่อนเราก็ช่วยจับ Wraith King ครับเราก็โดดไปตีฟรีๆเลยครับ หลังจากที่ผมรู้ว่า Wraith King ตายแน่ๆเนี่ยผมก็หันไปโฟกัสที่ Winter Wyvern เลยครับกด Time Duration แล้วก็กระโดดไปตีเก็บ kill มาต่อเลยครับ fight นี้ผมเก็บมาเพิ่มสาม kill ครับแล้วผมก็ยังไม่ตายเหมือนเดิมทีมตรงข้ามตายไปถึงสี่ตัวผมก็รีบดันป้อมกลางมาเพื่อที่จะจบเกมนี้ครับหลังจากที่ทีมตรงข้ามเกิดมาเนี่ยผมก็รู้แล้วว่าผมไม่สามารถดัน barrack ต่อได้ครับผมก็เลยตัดสินใจกลับเลย ตอนกลับมาเนี่ยผมไปตี Roshan มาครับแล้วเพื่อนก็บวกกันที่ตรงกลางครับ Silencer กด ulti หลังจากที่ผมเห็นตำแหน่งของฝั่งตรงข้ามแล้วเนี่ยผมก็ตัดสินใจเล็งไปที่ Lion ก่อนครับแต่ว่า Lion ไม่ตายครับ Winter Wyvern ช่วยเคลือบไว้ แล้วผมก็โดนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้ามาถาโถมเลยครับ สุดท้าย Lion ก็ตายอยู่ดีครับแล้วผมก็โดดไปตี Wraith King ต่ออย่างรวดเร็วครับ หลังจาก Wraith King ตายผมก็ไปโฟกัสตัวอื่นครับเพราะผมมี Aegis ผมไม่กลัวตายอยู่แล้ว ไอทีมตรงข้ามก็ถอยกันหมดผมก็เลยตัดสินใจไปดันที่ barrack ข้างบนต่อครับ จะสังเกตใน map ว่าเพื่อนเนี่ยไปบวกกันต่อที่ตรงข้างล่างครับแต่ผมไม่สนใจผมดัน barrack ต่ออย่างเดียวครับ แล้วผมก็ได้ไอเทมเพิ่มเติมมาเป็น Aghanim Scepter ครับ Aghanim Scepter ของ Faceless Void เนี่ยมันจะไปอัปเกรด skill ที่หนึ่งครับเวลาเรากระโดดไปเนี่ยศัตรูที่อยู่รอบๆเนี่ยจะติด stun แบบที่เราไม่ต้องตีเลยครับก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ทำให้ตัว Faceless Void เนี่ยน่ารำคาญขึ้นมาใน fight เลยครับหลังจากที่ผมได้ barrack ข้างบนเสร็จแล้วเนี่ยผมก็กำลังจะถอยครับแต่ว่าทีมตรงข้ามเนี่ยตัดสินใจที่จะเข้ามาเปิดผมครับจะสังเกตว่าผมโดนปักใบ้ผมก็รีบกด Manta ที่จะล้างสถานะแล้วก็กด Chrono สวนไปเลยครับแล้วก็ตีตายในวงทั้งสองตัวเลยครับในเกมเนี่ยไม่มีใครสู้ผมได้แล้วครับฝั่งนู้น ตอนนี้ผมก็ kill ไป ยี่สิบเอ็ด kill แล้วครับ แต่ก็ยังไม่ตายเลย ผมก็เลือกที่จะไปดันข้างล่างต่อเพื่อที่จะเอา สาม ทางแล้วก็การันตีในการจบเกมนี้นะครับ แล้วผมก็ได้ไอเทมเพิ่มเติมมาเป็น Nullify ครับ Nullify สามารถลบล้างสถานะที่ศัตรูเนี่ยใช้ไอเทมกดเพื่อป้องกันตัวเองได้ครับ แล้วผมเห็น Lion โผล่มา ผมก็กระโดดไปใช้ Nullify แล้วก็ตี Lion ตายเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็สู้เราไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าฮีโร่เรามันมาถึงสเกลที่ของมันเต็มแล้วนะครับ ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามก็สู้เราไม่ได้แล้ว ผมก็ตัดสินใจที่จะรีบดันจบบ้านไปเลยครับ แล้วก็ผมมี Aegis ที่ทำให้เราสามารถตายเกิดได้ครับ ก็เลยไปเล่นหน้าบ่อเขาสักนิดนึง แล้วก็จบเกมไปเลยครับ และนี่ก็เป็น gameplay สำหรับ Faceless Void ครับ หากผมผิดพลาดประการใดเนี่ย ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะ หรือว่าอยากให้ผมปรับปรุงตรงไหนเนี่ย สามารถ Commend ไว้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุก Commend แล้วก็จะนำมาพัฒนาปรับปรุงจริงๆนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมจะทำคลิปออกมาแบบนี้เรื่อยๆครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ